When we believe the time is ours forever and I always.
ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ นี่คือรายการ Mac คุง Channel นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ฮัลโหล มอง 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 <laughs> โอ้วันนี้ทำไมกูชั่วอย่างเลยเนี่ย นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวแอปเสกของหรือแอปที่สามารถควบคุม นะครับ PE ได้นะครับ มาดูกันนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวขอไปตรงโล่งๆก่อนแล้วกันนะครับ เป็นแอปไขควงนี้นะฮะ แอปเสกหรือแอปแฮกนั่นเองนะครับ เราก็จะมากดกันดูเลยโอเค อันแรกนี้ก็จะเป็นYou the Right นะฮะ Right Love นั่นเองนะฮะ You Love นะฮะ สามารถเพิ่มเลเวลได้นะครับ สังเกตได้ว่ามุมตรงไอ้นี้นะ ไอ้ข้างล่างนะครับ ที่มันเป็น EXP อ่ะ พอกดเลื่อนมาตรงนี้สุดมันก็จะเป็นได้มาแล้วนะฮะ ตัวนี้ก็ไม่รู้เลยนะฮะว่ามันคืออะไร น่าจะเป็นการปรับแต่งอะไรสักอย่างของในเกมของตัวเรานั่นเองนะฮะ ส่วนเกมนะฮะ เกมอันนี้ Power Sin นะฮะ สามารถปรับได้ตอนกลางคืนและตอนเช้านะฮะ หรือไม่จะปรับเป็นหมวดCreative หรือ Survival นั่นเองนะฮะ ตัวนี้ก็เป็น Off Close อะไรสักอย่างนี้แหละครับ สามารถที่จะปิดไม่ให้มอนสเตอร์เกิด ก็คล้ายๆการตั้งค่าตัวนี้นะฮะ ก็ยังไม่ค่อยศึกษามาสักเท่าไหร่นะฮะ พอเราเปิดปุ๊บมันก็จะได้ดาบ100 คูณ 100นะฮะ แล้วแต่คุณว่าจะเลือกอะไรนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ ก็สามารถเลือกได้ว่าอาวุธนะฮะ คุณจะเอาอาวุธอะไรที่มันเป็น100 คูณ 100ประมาณนั้นนะครับ นะวิธีการเสกก็นี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสกเจ้าตัวไงดี เอาเป็นตัวธนูเลยแล้วกันนะครับ100 คูณ 100แล้วก็กด ADD นะฮะเสกรูปก็ให้ครับโอเค ธนูนี้น่าจะเป็นตัวโกงสุดแล้วมั้งนะฮะ ตอนนี้คือยิงไม่ได้ไม่มีลูกเว้ยนะครับ โอเคขั้นตอนต่อไปคือไอ้ตัวนี้จะเป็นสามารถเสกของได้ ไอ้นี้คือหน้าหลักนี้คือเบลอะไรวะ <laughs> อ่านว่าอะไรวะ ลืมนะ โอเค ก็ตัวนี้ก็จะเป็นช่องอาหารของเราหรือช่องเก็บของของเราว่ามีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเราอยากเอาออกเราก็สามารถกดตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็กดนะฮะ กดออกได้หรือ dispenser นั่นเองนะครับ โอเค เลื่อนมาตรงนี้ก็จะเป็นเพลงใหม่นั่นเองนะครับ มีอะไรมาใหม่ก็คือสำหรับเวอร์ชัน 0.13 ก็มีวงจรอะไรก็สามารถเสกได้ฟรี เช่นกระต่ายนะฮะ กระต่ายก็มีกระต่ายมีเสือมีอะไรก็สามารถเสกได้ นะวิธีการเสกก็เหมือนเดิมครับจิ้มนะฮะ ตรงนี้สามารถเลือกจำนวนได้ว่าจะเอา64หรือจะเอาอะไรเท่าไหร่ก็ได้อ่ะสมมุติว่าผมเสก64เอาแต่โต๊ะ enchant นะเสกมาปุ๊บนะครับ นี่โต๊ะ enchant ปาบก็ให้ครับ นะครับปาบ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะฮะ ต่อจากนั้นนะครับ ก็เลื่อนมาดูเรื่อยๆนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์ผสมยานะครับตัวนี้ก็จะเป็น อะไรนะ เป็นบล็อกเป็นแร่ธาตุอะไรต่างๆที่ธรรมชาตินะครับตัวนี้ก็จะเป็นแร่ทองหรือแร่ที่มันอยู่ใน Nether ประมาณนั้นนะฮะ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นอาหารนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้อ่อนตรงนี้ก็จะเป็น พวก monster เอ้ยไม่ใช่เป็นตัวพวกไข่นะฮะตรงนี้ก็จะเป็น monster monster นี่ก็เป็นตัวนะฮะเช่นซอมบี้อะไรก็สามารถเสกได้ นะผมจะเสก golem มาสัก3ตัวแล้วพอนะฮะเพราะว่ามัน lag เกินนะครับประมาณนั้นนะฮะ โอเคขอกดออกก่อนแป๊บแล้วมันยืนอะไรอยู่ตรงหน้าวะเนี่ยนะโอเคนี่3ตัวนะครับ ต่อไปนะฮะ โอ้ยนะครับต่อไปนี่คือ การเอา golem โกเลม ดู golem มันเป็นหาอะไรเนี่ยนะ โอเครู้สึกว่ามันน่าจะแพ้ตัว enchant นะครับ โอเคไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยว มาอธิบายตรงข้างล่างนี้ก่อน ไอ้นี่คือ อะไรนะเป็น ตัวอะไรวะ นะ อ๋อโอเค นี่จะเป็น scape หน้าจอใช่ป่ะ นะครับหรืออะไรสักอย่างไอเนี้ย scape หน้าจอ สามารถเปิดอย่างนี้นะฮะแล้วก็มาถ่ายอ่ะสมมติว่าอ่ะแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูสมมติว่าไอ้ตรงนี้จะมีตัวกดตัวเลเวลตัวดาบอะไรนะฮะสมมุติว่าถ้าผม เลื่อนมาข้างล่างนี้เนาะแล้วผมเปิดข้างบน PMO GUI นะฮะคือไม่ให้แสดงนะครับก็กดเปิบ พอกดถ่ายปุ๊บนะฮะนี่มันก็จะเป็นรูปแบบนี้แจ๋วใช่ไหมล่ะครับ ก็เก็บไว้ เขาเรียกว่าอะไร เก็บไว้ที่แบบว่ายังไงเดียเก็บไว้ตอนเล่นใช่ป่ะ ตอนเล่นเวลาเราจะถ่ายอะไรก็ประมาณนั้นนะฮะ โอเคครับผมก็ นะ สำหรับการเสกนะฮะก็จบเพียงเท่านี้นะฮะสามารถเสกอะไร ได้หลายอย่างนะครับก็นะ เสกอะไรได้หมดเลยนะครับ นะฮะเดี๋ยวธนูเลยตีก่อนนี่ครับโอเคขอจบคลิปเท่านี้แล้วกันนะเจอกันคลิปหน้าแล้วนู่นนะฮะนู่นของนู่นนะครับประมาณนั้น